สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสายใยไทย สายใยที่พร้อมจะเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกไว้ด้วยกัน ผ่านทางเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เรานำเสนอ ในมุมมองที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยโออังสนาวรสถิตนะคะ เรามีนัดที่จะมาพบปะเจอกันอย่างนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11:30 น.หลังจากจบละครภาคเช้าแล้ว และกลับมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเวลา 2:05 น.หลังจากจบข่าวภาคค่ำตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทางไทยทีวี Global Network หรือว่า TGN แห่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ทีมงานรายการสายใยไทยของเรายังคงอยู่ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ เพราะว่าเขามีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ชาวไทยในเบลเยียมนั้นเขายังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเอาไว้ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการทอดผ้าป่าในวัดไทยธรรมารามในประเทศเบลเยียมนั่นเองค่ะ แต่สำหรับคราวนี้นะคะ โอคงต้องขอยกหน้าที่พิธีกรภาคสนาม ให้กับคุณธนสิทธิ์อัศมงคลค่ะ บรรยากาศในงานนั้นจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณครับคุณโอครับผมธนสิทธิ์ อัศมงคลรับหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวรายงานพิเศษจากภาคสนาม วัดไทยธรรมารามเมืองวอเตอร์ลูประเทศเบลเยียมในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ถึงแม้ว่าสายฝนจะพร่างพรวงมาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เปียกปอนกันไปทั่วหน้า แต่ก็ไม่สามารถต้านพลังศรัทธาพลังความ นับถือในพระพุทธศาสนานะครับของชาวไทยพุทธศาสนิกชนในประเทศเบลเยียมนี้ที่จะมาร่วมงานในงานทอดผ้าป่าประจำปี 2555 นี้ได้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นพิธีการทอดผ้าป่าประจำปี 2555 ของวัดไทยธรรมาราม ในเมืองวอเตอร์ลูประเทศเบลเยียม ในตอนช่วงเช้านะครับมีตั้งแต่มีการไหว้พระรับศีลเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ มีการทำบุญใส่บาตรนะครับร่วมกัน ในเวลาตอน 11 นาฬิกามีการถวายภัตตาหารเพลให้แด่พระสงฆ์นะครับ
สันตาภวาจิโต สัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิยาสถิติยายาปนายะ
ครับคนไทยส่วนมากก็จะรวมตัวกันที่วัดแล้วก็เพื่อ ถวายภัตตาหารนะครับเพราะว่าในประเทศเบลเยียมจะไม่อนุญาตให้พระสงฆ์เดินออกบิณฑบาตภายนอกดังนั้นญาติโยมก็จึงต้องนำภัตตาหารต่างๆมาถวายให้ที่วัดโดยมีการเวียนสับเปลี่ยน รอบเวรกันไปครับ ในช่วงเวลาตอนเช้านี้มีร้านรวงต่างๆมากมายจำหน่ายทั้งอาหารและก็อาหารคาวหวานแล้วก็สินค้า ต่างๆมากมายรวมถึงของที่ระลึกแล้วก็เสื้อผ้าไทยโบราณนะครับ ในตอนช่วงเที่ยงก็มีการเยี่ยมเยียนมาจากกลุ่มพระมหาเถรานุเถระและคณะญาติโยมจากสหรัฐอเมริกาในกลุ่มสมัชชาพระธรรมทูตไทยในประเทศสหรัฐอเมริกานำโดยรองประธานพระราชธรรมวิเทศณวัดไทยลอสแองเจลิสและท่านเลขาธิการดร.พระมหาถนัดอัธจารีนะครับเดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มาเยี่ยมวัดไทยธรรมารามมาถึงประเทศเบลเยียมนี้เลยทีเดียวครับ
ปรุงระบบไฟฟ้าในวัดซึ่งใช้มามากกว่า 50 ปีเก่าแก่มาก แล้วก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกท่านทุกสารทิศนะ อันดับแรกก็คือคุณนินและครอบครัวและคณะ จะปรารภจะจัดพระป่าสามัคคีนานาชาติจากประเทศไทยออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ตั้งใจจะถวายเดือนที่แล้วแต่หาวันลงไม่ได้ก็เลยมาร่วมกับวันนี้แล้วก็ทุกพัฒนา วัดไทยธรรมรามของเราด้วยแล้วก็วัดในสายของพวกเราให้เจริญก้าวหน้าเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความรักความสามัคคีให้ดีอย่างยิ่ง
หลังจากนั้นมีการแห่นาคนะครับแล้วซึ่งมีชาวเบลเยียมทั้งหมด 2 ท่าน
แม้แต่เทวดาก็ประคมน้ำ พุทธมนต์สรรเสริญ นะพระสงฆ์จาก
ได้เข้ารับพิธีการอุปสมบทเป็นสามเณรนะครับ
หลายวัดยาเตปิตา
ในกระบวนการวันนี้
อัตลาตาสุขิตาวิรุต ตา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อนุปมังคลา
ถึงวันนี้ฝนจะตกหนักนะครับก็ยังมี พุทธศาสนิกชนชาวไทยมาร่วมงานเป็นจำนวนมากไม่ขาดสายเลยตั้งแต่จนเช้าจนถึงช่วงสายที่จนถึงช่วงพิธีงานทอดผ้าป่าครับ
ชาวเมืองไทยขึ้นกลับมาได้กลับมาถึงเมื่อวานนี้ก็บังเอิญก็ ญาติโยมทางรัฐเบิกก็ได้นำคณะเข้ามา ร่วมทอดถวาย วัดไทยของอาตมาภาพเองนะ อันดับสองก็มาจากร้านนิวบิ๊กเบนนะของคุณโยมวราพรหรือว่าโยมนา
วันนี้แล้วก็นอกจากนั้นยังมีการแห่ผ้าป่าโดยมีคณะผ้าป่าต่างๆจำนวน
คุณโยมวราพรหรือว่าคุณโยมนา
3 คณะนะครับ 3คณะหลักๆอันได้แก่คณะผ้าป่านานาชาติจากประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศไทยและออสเตรเลียคณะจากประเทศเบลเยียมในพื้นที่แอนต์เวิร์ปและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
จากประเทศลักเซมเบิร์ก อันดับสามก็มา จากลักเซมเบิร์กอีกรูปหนึ่ง
แล้วก็คณะจากประเทศลักเซมเบิร์ก
ต่อไปเจ้าของตะกร้าเจ้าของตะกร้ามาแล้วนะตะกร้าช่วยกันทีละตะกร้า
ครับสำหรับวัดไทยในต่างประเทศก็ถือเป็นศูนย์รวมนะครับทั้ง ทางจิตใจแล้วก็ศูนย์รวมทาง
ต่อไปนี่จากคณะ
สังคมเนื่องจากว่าคนไทยที่กระจัดกระจายกันอยู่ในพื้นที่
โทรมา
ในประเทศเบลเยียมนั้นก็จะได้มีโอกาสมาพบปะเจอหน้ากันนะครับเป็นประจำ
ต่อไปนี่ จากวัดติ๊กเหรอ
2-3 ครั้งต่อปีนะครับแล้วแต่งานเทศกาล
วัด
นอกจากนั้นแล้วยังได้มีโอกาสได้มาทำบุญสวด
เข้าวัดได้นะเพราะว่าญาติโยมบางท่านต้องการที่จะรีบกลับนะ
สร้างกุศลตามความเชื่อทางศาสนานะครับที่เป็นความเชื่อทางศาสนาทาง
ต่อไปค ณะ จากนี้คณะอะไรนะ
ตั้งแต่โบราณในของประเทศไทยเรามา
เนเธอร์แลนด์หรือว่าประเทศฮอลแลนด์ ต่อไปท่านโยมจากคณะอะไร จากร้านโยมหน่อยขายผักประเทศเบลเยียมใช่ไหม จาก ต่อไปจากคณะคุณโยมบรรทม เนเธอร์แลนด์เหมือนกันเยี่ยม คุณวิไลวันวังแมคเคเลน ต่อไปผ้าป่าจากอันตเวิร์ปนะจากผ้าป่าจากอันตเวิร์ปประเทศเบลเยียมเรานี่แหละ ของเรานี่แหละได้มาช่วยก็ญาติโยมถวายเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับบนเวทีจะมีการแสดงของคณะเสริมมิวสิกต่อ ก็มาตั้งแต่ นี่สูงเหลือเกิน นะ บอกว่าญาติ
ปัจจุบันยังมีการแบ่งประเภทอีก 3 ประเภทด้วยกัน ชื่อหนึ่งว่าผ้าป่าแถมกฐินด้วยนะครับ ประเภทที่ 2 ผ้าป่าโยงไปทอดตามวัดต่างๆ
ในวันนี้นะครับก็มีการจำหน่ายสินค้าร้านแล้วก็อาหารไทยทั้งอาหารคาวอาหารหวานจะเป็นจำนวนมาก มีการจำหน่าย DVD หนังละครไทยแล้วก็ชุด ประจำชาติไทยในแบบโบราณนะครับแล้วก็มีการนำชุดจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมาจำหน่ายในวันนี้ด้วย คือผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 ไทย Global Network นะครับมาดำเนินการถ่ายทำบรรยากาศนะครับ พร้อมจะมีการสัมภาษณ์ด้วยกับพี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเบลเยียมนี้นะครับ ว่าเรามีชีวิตที่เสื้อทีเชิ้ตนะครับเสื้อลายทีเชิ้ตสีน้ำเงินนะฮะก็โบกไม้โบกมือทักทายด้วยนะครับ แล้วก็พี่หมออาจจะสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ขอให้ เตรียมตัวทำหน้าหล่อๆแต่งตัวสวยๆเอาไว้นะครับ
ช้าๆหน่อยจะได้ออกกล้อง
สำหรับวันนี้ก็มีอาหารต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนมครกขนมไทยต่างๆตะโก้ขนมเผือกนะครับ แล้วก็ไข่หงส์นะครับ สำหรับอาหารคาวก็มีตั้งแต่ไก่ย่างลาบส้มตำมีไส้กรอกอีสาน บะหมี่เกี๊ยวนะครับบะหมี่น้ำบะหมี่หมูน้ำตก มีผักสดมีผักสลัดปลอดสารพิษ ซึ่ง ชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ชาวไทยก็ปลูกเองนะครับในตามสวนแล้วก็นำมาจำหน่าย แต่งตัวสวยๆนะครับทำแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆหล่อๆกันไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายทำดำเนินการทั้งการ
ต้องตั้งหม้อตั้งหาก ตับหมูแดงนะคะ
เส้นเล็กเส้นเล็ก เส้นเล็กค่ะ
อย่างแรงแต่ว่าคนเยอะมากค่ะ ควันมันร้อน
ในแต่ละปีก็จะมีคนจำนวนมากครับ แต่ในปีนี้เยอะถือว่าเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามีทั้งคณะ พุทธศาสนิกชนชาวไทยมาจากประเทศลักเซมเบิร์ก มาจากทั้งฮอลแลนด์ด้วย แล้วก็มาจากสหรัฐอเมริกามาเยี่ยมเยียนด้วยครับ
Correspond to the human right and correspond to the policy of United Nations. Will
เงินที่ได้ ทั้งหมดจากการทอด
expand our loving kindness, compassion, and wisdom together for the benefit of all.
ผ้าป่านะครับ จะ นำ เพื่อถวาย เป็น เงิน บริจาค ให้
So
ทางวัดไทยธรรมารามใช้เป็นค่าใช้จ่ายของทางวัดไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟนะครับ
we
แล้วก็ค่าบำรุงรักษาอาคารด้วยครับ
Ourselves, we have warm, loving kindness, compassion, and wisdom. So if you have time, please join whenever you meet Help, support or advice from us. We are there for you. We are ready to
ครับก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับพิธีการทอดผ้าป่าของประจำปี 2555 ของวัดไทยธรรมารามแห่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้พุทธศาสนิกชนฆราวาสที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดกำลังดำเนินการกันอย่างขมักเขม้นที่จะนับจำนวนเงินที่บริจาคเข้ากับทางวัดนะครับ วันนี้มีจำนวนเงินที่บริจาคจำนวนมาก แล้วก็มีต้นผ้าป่าจำนวนมากเลยทีเดียว ก็อาจจะต้องใช้เวลานับกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ สุดท้ายอยากขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ได้มีโอกาสเดินทางมาประเทศเบลเยียม มาเยี่ยมชมในเมืองวอเตอร์ลูแห่งนี้นะครับ รวมถึงมาแวะมากราบนมัสการท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสแห่งนี้ที่เมืองที่วัดไทยธรรมารามประเทศ เมืองวอเตอร์ลูประเทศเบลเยียมแห่งนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายผมขอลาไปก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศการแสดงพื้นบ้านรำบายศรีสู่ขวัญนะครับ วันนี้ผมธนสิทธิ์อัศมงคลขอขอบคุณมากครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แม้เห็นภาพนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นจริง ๆ ค่ะ บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยมิตรภาพนะคะ แล้วก็ความรักของพี่น้องคนไทย ที่อยู่ในต่างแดนก็ยังคงไม่ทิ้งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรานะคะ ที่แม้แต่ชาวต่างชาตินั้นเขาเห็นแล้วเนี่ยเขายังอยากที่จะมาเข้าร่วมงานกันด้วยนะคะ อย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็คงจะได้เห็นนะคะ ว่ามีชาวต่างชาตินั้นมาขอบวชเป็นพระที่วัดไทยธรรมารามด้วย เห็นแล้วปลื้มใจแทนคนไทยของเราจริง ๆ ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เวลารายการสายใยไทยของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกับโอและทีมงานได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้โอพร้อมด้วยทีมงานลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เราช่วยลดโลกร้อนได้โดย
ล้างเครื่องบินและเครื่องยนต์เพื่อลดแรงเสียดทานของอากาศ ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอีก
ทั้งประตูขึ้นเครื่องจะปิดก่อนเครื่องออก 10 นาที เพื่อให้เครื่องบินออกได้ตามเวลา จะได้ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน รวม
ถึงการใช้ตู้บรรทุกสินค้าและสัมภาระ ที่ทำจากวัสดุน้ำหนักเบา ช่วยลดแรงต้านของลม ทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนัก แล้ว
ก็นำสัมภาระติดตัวไปเท่าที่จำเป็น เพื่อช่วยลดน้ำหนักของเครื่องบิน เช่นเดียว
กับการที่เราเลือกซื้อวัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ
ยังบินในความเร็วที่เหมาะสม เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ และนี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งคุณ คุณก็ช่วยลดโลกร้อนได้
มาช่วยกัน Travel Green กับการบินไทย